ความสำคัญของงานป้องกันเนี่ยมันจะช่วยทำให้ลดความเสียหายและคือป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายก่อนที่ จะป้องกันไม่ได้แล้ว พอถึงแม้จะจับคนผิดมา ลงโทษได้เนี่ยแต่มูลค่าความเสียหายมันก็เสียไปแล้ว หรือว่าถ้าเป็นทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยมันก็ยิ่งหนักเลยถ้าต้นไม้ถูกลักลอบตัดไปแล้วเนี่ยเราจะเอาต้นที่ตัดไปมาต่อ เป็นต้นเดิมที่ตอเดิมแล้วให้เขางอกใหม่ มันก็เป็นไปไม่ได้ และกฎหมายเนี่ยก็เลยออกแบบให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตหรือว่าคณะกรรมการป.ป.ช.ของเรานะคะ มีหน้าที่และอำนาจเพิ่มขึ้น ติดดาบติดอาวุธให้มากขึ้น ให้ทำงานในเชิงป้องกันเชิงรุก ให้ทำงานเชิงป้องปรามมากขึ้นโดยมีเครื่องมือคือกฎหมาย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Anti Corrupt Club รายการที่จะพาทุกคนมาพบกับสังคมที่จะไม่ทนต่อการทุจริตจากสำนักงาน ป.ป.ช. นะครับ อยากให้ผอ.ช่วยแนะนำตัวหน่อยนะครับ
ก็พี่ตู่หรือว่าชื่อจริงนะคะ เป็นทางการก็ฐิติวรดาเอกบงกชกุลนะคะ ผู้อำนวยการสำนักเฝ้าระวังและประเมินสภาวการณ์ทุจริตสำนักงาน ป.ป.ช.ค่ะ
ทำไมเราต้องเฝ้าระวังทำไมแล้วแบบไอการเฝ้าระวังเนี่ยเราต้องไปทำยังไงบ้างคือการทุจริตมันต้องแบบต้องเฝ้าระวังขนาดนั้นเลยไหมหรืออะไร
เดี๋ยวก็คือถือว่าอธิบายให้แบบน้องๆเข้าใจกันเนาะก็ในฐานะก็อาจจะไม่ได้ผู้เชี่ยวชาญอะไรแต่ว่าเหมือนกับมีประสบการณ์ทำงานมาประมาณนึงแล้ว10กว่าปีที่ในสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแล้วก็จะเห็นว่าชื่อมันมีทั้งป้องกันและปราบปรามใช่ไหมคะแต่ในส่วนวันนี้ที่พี่จะมาเล่าให้ฟังก็จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับเรื่องงานป้องกัน ซึ่งแต่เดิมงานป้องกันเราก็หลักๆก็จะมีในหน้าที่ของคณะกรรมการ ป.ป.ช. ก็สามารถมีข้อแนะนำความเห็นหรือข้อเสนอแนะไปให้คณะรัฐมนตรีได้ในเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องสามารถที่ช่วยกับปรับปรุงการปฏิบัติราชการให้มีการอุดช่องว่างหรือช่องโหว่ในการเพื่อที่จะป้องกันการทุจริตได้ เพราะว่าเราเห็นว่าความสำคัญของงานป้องกันเนี่ยมันจะช่วยทำให้ลดความเสียหายและคือป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายก่อนที่ จะป้องกันไม่ได้แล้ว เพราะว่ามันจะเข้าสู่เส้นของงานปราบปราม ก็จะเป็นอีกเส้นหนึ่งที่ข้ามงานป้องกันไป ซึ่งพอเข้าสู่งานปราบปรามแล้วเนี่ยความสูญเสียบางอย่างมันเอากลับคืนไม่ได้ใช่ไหมคะ อย่างเช่นงบประมาณของภาครัฐที่เสียไปกับสิ่งที่อาจจะเป็นที่เราเห็นซากร้างที่ก่อสร้างแล้วทิ้งไว้ไม่ได้ใช้ประโยชน์เนี่ย อันเนี้ยเราใช้งบประมาณของแผ่นดินสร้างไป แล้วก็พอถึงแม้จะจับคนผิดมาลงโทษได้เนี่ย แต่มูลค่าความเสียหายมันก็เสียไปแล้ว หรือว่าถ้าเป็นทรัพยากรธรรมชาติเนี่ยมันก็ยิ่งหนักเลย ถ้าต้นไม้ถูกลักลอบตัดไปแล้วเนี่ย เราจะเอาต้นที่ตัดไปมาต่อ เป็นต้นเดิมที่ตอเดิมแล้วให้เขางอกใหม่ มันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นงานป้องกันถึงเป็นงานที่มีความสำคัญนะคะ
ก็อย่างที่ผอ.พี่ตู่บอกเนาะการป้องกันเนี่ยมันมีความสำคัญ
ใช่
พอๆกับการไปปราบปรามเลยถูกไหมครับหรือว่าคนละบริบทกันนะฮะอย่างนี้
ถ้าถามพี่นะทั้งป้องและปราบเนี่ยต้องไปคู่กันคือสำคัญเหมือนกันคือเราต้องเป็น buddy ที่ไปด้วยกันคืองานป้องก็ช่วยประคองงานปราบแล้วก็ช่วยลดภาระงานปราบคือเราจะเป็นนำหน้าคือเราจะพยายามจะ protect เหมือนแบบไม่ให้ความผิดเกิดขึ้นนะเพราะว่าถ้าไม่มีความผิดเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยเขาก็ความผิดเนี่ยก็จะไม่ก้าวข้ามมาสู่ในงานไต่สวนงานปราบปรามไงเขาก็จะลดภาระแล้วก็ทำให้สิ่งที่เป็นเรื่องคดีที่เป็นเรื่องใหญ่หรือเรื่องสำคัญที่จะต้องเอาคนผิดมาลงโทษได้คือไม่ใช่แค่ลำพังเจ้าหน้าที่ต้องเป็นคนที่สั่งการหรือมีอำนาจเหนือที่บางทีเราพูดว่าจับได้แต่ตัวเล็กตัวน้อยแล้วคนที่สั่งการผู้ใหญ่เรามันไปถึงล่ะอันนี้แหละเราจะได้ให้เขามีเวลาได้แบบทำงานได้แบบ สามารถที่จะเจาะลึกไปได้ถึงผู้ที่บังคับหรือว่าบงการอยู่เบื้องหลังอะไรเงี้ยในการทุจริตเนี่ยค่ะเพราะว่าจะเห็นว่าประชาชนก็จะชอบ มองเฝ้ามองว่าทำไมป.ป.ช.ไม่ทำงานเรื่องใหญ่ๆทำไมแต่ทำเรื่องเล็กๆทำไมได้แต่เจ้าหน้าที่ทำไมไม่ได้นักการเมืองหรือว่าผู้ที่สั่งการอยู่เบื้องหลังอะค่ะเพราะฉะนั้นงานป้องเนี่ยมันก็มีหลายมิติคือมิติที่จะปลูกฝังค่านิยมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมความซื่อสัตย์ตั้งแต่เด็กๆเยาวชนเนี่ยแต่ว่าในส่วนของงานเนี้ยมันก็จะเห็นผลได้แบบอาจจะต้องใช้ระยะเวลาเพราะว่ากว่าที่เราจะรู้ว่าเรา หว่านเมล็ดพันธุ์ลงไปและสามารถปลูกงอกงามเนี่ยเราก็ต้องบำรุงคอยถนอมและคอยดูแลแล้วก็ จะเห็นเขาเติบโตมาใช่ไหมคะที่เป็นประชาชนที่มีคุณธรรมจริยธรรมและคือยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริตอันนี้ก็จะเป็นอีกหน้าที่หนึ่งและอีกอันหนึ่งก็คือเป็นหน้าที่ในส่วนที่ เริ่มเกี่ยวข้องกับคนที่โตขึ้นมาแล้วทั้งประชาชนแล้วก็เจ้าหน้าที่ของรัฐที่เราจะต้องเข้าไปช่วยเหลือให้ความรู้ความเข้าใจในการปฏิบัติงานแล้วก็ในส่วนที่ถ้าเรามองเห็นว่ามันมีช่องทางหรือช่องว่างที่จะก่อให้เกิดการทุจริตได้เนี่ยเราก็มีข้อเสนอแนะไปในส่วนของงานที่อย่างที่พี่ทำเนี่ยก็จะเน้นเกี่ยวกับเรื่องงานมาตรการป้องกันการทุจริตนะคะอย่างที่เล่าให้ฟังและคราวนี้ถามถึงว่าทำไมมันมีคำว่าเฝ้าระวัง ยามหรือเปล่าหรืออะไรคล้ายๆแบบนั้นหรือเปล่าเฝ้าระวังอะไรเงี้ยเฝ้าอยู่ 24 ชั่วโมงอะไรอย่างนี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยก็คือก็เล่าอะค่ะคืออย่างที่บอกว่าการทำงานของเราเนี่ยมันก็ต้องปรับเปลี่ยนไปตามบริบทที่เปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมคะแล้วก็เหมือนกฎหมายเนี่ยกฎหมายก็เป็นเครื่องมืออย่างหนึ่งที่ทำให้มนุษย์เราอยู่ร่วมกันเป็นสังคมได้แล้วคือกฎหมายก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนไปได้เหมือนกันก็จะเห็นว่าเรื่องเกี่ยวกับเรื่องการทุจริตคอร์รัปชันเนี่ยมันเป็นปัญหาสำคัญของประเทศไทยซึ่งทำให้ประเทศเราอาจจะเจริญหรือพัฒนาไปได้ไม่เป็นอย่างที่ควรจะเป็นเพราะว่ามันเหมือนกับเขาบอกว่าไอติมแท่งหนึ่งส่งไปให้ก็กว่าจะถึงประชาชนก็เหลือแต่ไม้อะไรเงี้ยและกฎหมายเนี่ยก็เลยออกแบบให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตหรือว่าคณะกรรมการป.ป.ช.ของเรานะคะมีหน้าที่และอำนาจเพิ่มขึ้นติดดาบติดอาวุธให้มากขึ้นให้ทำงานในเชิงป้องกันเชิงรุกให้ทำงานเชิงป้องปรามมากขึ้นโดยมีเครื่องมือคือกฎหมาย
ต้องไปนั่งเฝ้าไปคอย จับตาเขาดูหรืออะไรอย่างนี้หรือเปล่าอย่างนี้ใช่ไหมฮะ ผอ.พี่ตู่มองว่าสภาพปัจจุบันที่เรากำลังเทียบกับในอดีตในการทั้งในการป้องกันการทุจริตเนี่ยมันแตกต่างหรือมันเหมือนหรือมันดีขึ้นยังไงครับ
ค่ะ พี่อย่างที่พี่บอกอะบางทีแบบ เราฉายภาพในห้องนั้นใช่ไหมคะห้องนั้นอาจจะมีคนทำอะไรอยู่เดิมๆมีอะไรเป็นกิจวัตรทำกันมาเขาก็ทำกันอยู่อย่างนั้นแหละแต่พอเรา ทำสภาพแวดล้อมให้เปลี่ยนไปทำให้ไอ้ตรงที่เป็นหญ้ารกหรือว่าในส่วนของต้นไม้หรือมีอะไรขวางมองเห็นไม่ชัดเนี่ยตัดทิ้งออกไปแหละไม่เห็นแล้วก็เพิ่มแสงสว่างเข้าไปในห้องฉายตรงนั้นอะมันทำให้แบบ เราสามารถมองได้ชัดและคือคนที่อยู่ตรงนั้นอะเขาก็จะมีการระวังขึ้นมาเหมือนกับที่เราพยายามที่จะเปิดเผยข้อมูลOpen Data หน่วยงานภาครัฐต้องเปิดเผยโปร่งใสจะทำอะไรคุณก็ต้องเอาขึ้นเว็บไซต์เปิดเผยข้อมูลคุณมีงบประมาณอะไรคุณมีโครงการอะไรก็ต้องมาเปิดเผยให้ประชาชนได้รู้ประชาชนก็จะได้รับทราบข้อมูลแล้วก็ไปใช้คำว่าเฝ้าระวังได้ว่าโครงการนี้อยู่ใกล้บ้านฉันฉันไปลองดูหน่อยเพราะว่า เขารู้แล้วว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันกระทบกับเขาคือถ้าสมมุติว่าอยากจะมาสร้างถนนและถนนสร้างให้เขาไม่ดีเนี่ยคนที่ได้รับผลกระทบก็คือประชาชนก็คือตัวเขาเองแหละที่อยู่ในพื้นที่นั้นน่ะที่จะต้องใช้ถนนลุ่มๆดอนๆหรือบางทีทางก็ขาดอะไรเงี้ยเขาก็จะให้ความสำคัญมากขึ้นแต่คือที่เห็นได้ชัดเนี่ยตอนนี้ สิ่งที่เราพยายามปลูกฝังแล้วก็ทำให้ประชาชนมามีส่วนร่วมกับการป้องกันหรือเฝ้าระวังการทุจริตน่ะเริ่มมีประโยชน์เริ่มแบบประชาชนเริ่มออกมาส่งเสียงมาบอกมาอาจจะยังกลัวอยู่ จะบอกนะแต่อย่าเปิดเผยนะ จะบอกแต่แบบต้องปิดเป็นความลับนะอะไรเงี้ยคือเขาก็จะเริ่มเข้ามาเยอะขึ้นถ้าเราทำให้เขามั่นใจขึ้นเขาก็จะเข้ามามีส่วนร่วมกับเราได้มากขึ้นแต่ทั้งนี้แล้วก็ในส่วนที่อย่างที่ลดการเผชิญหน้าก็เป็นอีกคำหนึ่งเหมือนกันที่เราก็ใช้เทคโนโลยีมาช่วยคืออย่างที่บอกอะสิ่งที่มันเหมือนกันคือเกิดจากคนนั่นแหละคนสองคนหรือมีมากกว่านั้นเรามาเจรจามาเจอกันเพื่อจะตกลงกันผลประโยชน์คือถ้าเราลดการเผชิญหน้า face to face อย่างการติดต่อให้บริการอนุมัติอนุญาตอะไรเงี้ยของภาครัฐคือถ้าใช้เป็นระบบเทคโนโลยีเข้ามาช่วยคุณก็ไม่ต้องไปเดินทางเสียเวลาไปที่สำนักงานไม่ต้องไปต่อคิวขอให้เตรียมเอกสารแล้วก็ส่งทางเว็บไซต์กรอกเอกสารไปแล้วก็เจ้าหน้าที่ไม่ต้องใช้ดุลพินิจเลยลดการใช้ดุลพินิจเนี่ยค่ะก็คือถ้าเขาหลักฐานครบเนี่ยคุณไม่ต้องพิจารณาเลยว่าจะให้หรือไม่ให้ถ้ากฎหมายกำหนดว่าถ้าเขาจะขออะไรแล้วเขามีกฎหมายไม่ใช่เขามีเอกสารหลักฐานอะไรครบถ้วนเนี่ยคุณก็ต้องให้เขาอันนี้เป็นสิ่งที่ไม่ต้องใช้ดุลพินิจก็คือเป็นตัดดุลพินิจของเจ้าหน้าที่รัฐ แล้วมันก็ลดการเผชิญหน้าก็ทำให้เรื่องสินบนเนี่ยก็จะลดลงไปด้วยค่ะ
อยากให้ผอ.พี่ตู่ฝากอะไรถึงคนที่ติดตามรายการของเราอยู่ในวันนี้นะครับเกี่ยวกับการทุจริตในประเทศไทยของเราครับ
ค่ะก็อยากให้ทุกคนอย่าเบื่อ อย่ารู้สึกว่าฟังแล้วมันเป็นเรื่องเครียดซีเรียสไม่บันเทิงอะไรเงี้ยคือจะบอกว่าเรื่องการทุจริตเป็นเรื่องที่ใกล้ตัวแล้วก็เป็นเรื่องที่เราทุกคนน่ะช่วยกันได้คือถ้าอยากให้ สังคมสิ่งแวดล้อมทั้งตัวเราเองแล้วก็ทั้งคนใกล้ชิดหรือว่าในอนาคตต่อไปเราจะมีลูกหลานอะไรเงี้ยอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่ดีประเทศที่ดีอยากให้ทุกคนมาใส่ใจกับเรื่องป้องกัน การทุจริตอันนี้พี่พูดในมุมของการป้องกันก่อนนะเพราะว่าถ้าเรามาช่วยกันเนี้ยมันจะทำให้การทุจริตลดลงแล้วก็ความเสียหายอะไรต่างๆก็จะลดลงแล้วคืองบประมาณที่จะมาใช้ในการพัฒนาเนี่ยก็จะทำให้เต็มเม็ดเต็มหน่วยการที่คนจะกล้ามาร้องหรือกล้ามาบอกเรากล้าแจ้งข้อมูลเนี่ยอาจจะไม่กล้ากลัวอยู่ก็ไม่เป็นไรเราก็ไปสอดส่องไปเฝ้าระวังแล้วก็ไปดูว่าตรงนี้มีความเสี่ยงเราวิเคราะห์แล้วมันน่าสงสัยก็ให้เจ้าหน้าที่ของเราที่อยู่ในพื้นที่ไปดูก็ถือว่าตอนนี้ พี่มั่นใจนะว่าคนรู้จักคำว่า CDC ป.ป.ช. คิดว่าคำนี้น่าจะเป็นคำที่คนเริ่มคุ้นเคยอะค่ะ
ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับรายการ Anti Corrupt Club ของเราในวันนี้สำหรับเทปหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรรอติดตามรับชมนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ